มาครับ แกะกล่องกัน รอกชิมาโน่นะครับ Ocea Conquest นะครับ เบอร์ 300 ครับ HG อันนี้เป็น 301 ครับ หมุนซ้ายนะครับ เพิ่งได้มาใหม่เลยปี 2023 นะครับ มาเรามาดูภายในกัน สวยงามครับกล่อง ป๊าบ ปุ๊บ นี่ห่อมาอย่างดีนะครับ แน่ๆมาแล้วไง สีสวยมากครับ ดู นี่ ชิมาโน่นะครับ หนอบเป็นทรงรับบี้นะครับ นี่ หมุนนุ่มมากครับ นุ่มจริง นี่พลังเบรกนะครับ นี่เป็นตัว ล็อกสปูลนะครับ เวลาเราจิก ถ้าน้ำลึกเราก็ปล่อยให้เยอะนะครับ มันก็จะลงไว ตัวเกียร์สาย ดู Make in Japan นะครับ นี่ ตีตามมาเลย เดี๋ยวเรามาดูไดอะแกรมกัน มีอะไรมาให้เราดูบ้าง ของเราเป็นนี่นะครับ 301 HG นะครับ นี่เป็นพลังเบรกนะครับ 7.5 กิโลนะครับ ตัวนี้ 301 HG นะครับ น้ำหนักนะครับ 355 กรัมนะครับ ความจุของสาย PE นะครับ PE 1.5 นี่ได้ถึง 500 เมตรนะครับ เอาไปเล่น อันดามันสบายนะครับ เบอร์ 2 ได้ 380 นะครับ เบอร์ 3 ได้ 250 เมตรนะครับ อันนี้หมุนหนึ่งรอบนะครับ เก็บสายได้ 84 เซนนะครับ ลูกปืน 9 นะครับ นี่กันน้ำเค็มนะครับ นี่ก็จะเป็นไดอะแกรมมีภาษาญี่ปุ่นนั้นเลย โอเคเดี๋ยวเราเก็บก่อน มาดูกัน มันหมุนนุ่มจริงครับ อ๋อ สีสวยนะครับเป็นปี 2023 นะครับ หนอบเป็นทรงรักบี้นะครับนี่ ล็อกจิกนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นสายเลยนะครับตัวนี้ เพิ่งจะซื้อมาใหม่ยังไม่มีรอยเลยนะครับ ยังหาสายใส่ไม่ได้เลยนะครับ สวยงามครับ นุ่มมาก